สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถสวยน่าใช้หนึ่งคันนะครับสำหรับสมาชิกที่เน้นหา Honda นะครับลองมาชมตัวนี้นะครับ Honda Civic Dimension โฉมตาเหี่ยวปี สองพันสี่ หนึ่งจุดเจ็ด ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ สภาพสวยๆ ใครหาไว้ใช้งานนะครับ ซื้อคันนี้ไปจะเป็นมือที่สามนะครับ ลองชมลองตัดสินใจดูรถได้เลยนะครับ โทรเจรจาสอบถามไปเลย หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จัดทรงใส่ล้อมาให้เรียบร้อยสวยงามนะครับ เดิมๆเนียนๆนะครับ ต้องเรียกว่าได้ล้อชุดนี้แล้วก็มีของแถมมานิดๆหน่อยๆนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบลองตัดสินใจโทรเจรจาสอบถามไปดูรถทดลองขับได้เลยนะครับสำหรับ Dimension ก็เป็นที่รู้กันนะครับว่าสวยแล้วก็ดูดี แล้วก็ราคาประมาณนี้ดีงามครับ ลองชมดูได้ตัดสินใจดูก่อนนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังเดิมๆจากโรงงานนะครับ Center Lock Airbag เอ บี เอส นะครับ ใครหารุ่นนี้ไว้ใช้งานก็ได้ทรงได้หรูดูดีมีระดับอีกขึ้นมานะครับ เอาเป็นว่าถ้าชอบและสนใจอย่าลืมไปดูรถทดลองขับนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับใน อี เอส Club Dimension Club ในแฟนเพจ Facebook YouTube มีคนรีวิวชัดๆนะครับสำหรับผมทำหน้าที่ชี้เป้า พี่น้องถ้าสนใจรุ่นนี้ก็ลองเข้าไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ มีในแฟนคลับแฟนเพจ มีคนให้ความรู้มีคนแบ่งปัน อีกทั้งในส่วนของอะไหล่ก็ถูกแน่นอนนะครับ ในแฟนคลับไม่จำเป็นต้องขึ้นห้างก็ได้นะครับ ไม่ต้องเข้าศูนย์ของ Honda ก็ได้ครับ มีอู่เฉพาะเขารู้กันนะครับว่าที่ไหนถูกที่ไหนดีที่ไหนเก่ง ลองเข้าไปเรียนรู้ศึกษาดูได้นะครับ นี่เลยครับ สวยๆแบบนี้เน้นหาเอาไว้ใช้งาน หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลองคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ แต่ที่เข้าเช็คในเบื้องต้นนะครับ ถือว่าสภาพดีทรงสวยขึ้นอยู่กับความชอบและความพร้อมของสมาชิกแล้วครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีโดนหนักตัดต่อมาแต่อย่างใด ลองเช็คลองชมดูได้ ถ้าชอบสนใจเน้นดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพด้วยตาของท่านเอง จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นแน่นอนนะครับ นำมาฝากนะครับ ผมชี้เป้าสมาชิกก็ต่อยอดนะครับสำหรับคนที่ชอบและใช่จริงๆ ลองชมภาพดูก่อนก็ได้นะครับ ถ้าสนใจก็โทรเจรจาสอบถามไปดูรถทดลองขับได้เลยนะครับ สภาพสวยๆนะครับ ห้องเครื่องเนียนๆแห้งๆแบบนี้ เรียกว่าน่าสนใจมากๆนะครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าคันนี้จะสวยถูกใจสาย Honda Dimension กันอย่างทั่วถึงนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามและรับชม ลองชมดูได้ตัดสินใจดูก่อนครับ รถสวยทรงดีมีเสน่ห์ดูดี Dimension เป็นให้ท่านได้ครับ ราคาประมาณ